ซอยนี้แหละ ซอยนี้แหละ เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา นั่นไง เจอป้ายแล้ว เลี้ยวเลี้ยว ไหนอะอยู่ตรงไหน หลายเลี้ยวแล้วนะ เลี้ยวนี้สุดท้ายแล้ว ยังไม่เห็นวี่แววร้านเลย เจอแล้ว เจอแล้ว จอดจอดจอด ขวามือนั่นไง ผัดไทยชายคลอง ที่จอดรถอยู่ตรงนู้น โอ้ เล่นซะหลายโค้งเลย ไปเข้าไปในร้าน มาที่นี่ต้องสั่งผัดไทยกับอาหารรสแซ่บ ไม่ทานเผ็ดบอกพ่อครัวนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน แถมไม่ใส่ผงชูรสในการปรุงอาหาร บรรยากาศร้านเก่าแก่โบราณมาก มีโต๊ะไม้หลายโต๊ะ นั่งรับลมเย็นๆ บรรยากาศริมคลอง นั่งเพลินเลย ลมพัดเย็นตลอดเวลา น้องปลาก็จะขึ้นมาโชว์ว่ายน้ำเล่น ซึ่งคลองนี้เป็นน้ำไหลผ่าน ต้นไทรต้นใหญ่คอยให้ร่มเงา เมนูเด็ดจะพลาดไม่ได้ ผัดไทยหมูกรอบ กุ้งพริกเกลือเครื่องแน่นๆ ปลาทับทิมลุยสวน ต้มแซ่บปลาคัง ทอดมันปลากรายเหนียวหนึบ หมูทอดน้ำปลาน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้าวสวยร้อนๆ บนจานสังกะสีรองด้วยใบตอง ตักกินคู่กับกุ้งพริกเกลือเครื่องแน่นๆ หายเกลี้ยงวับไม่เหลือ หมูกรอบทอดน้ำปลาน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้ สั่งเบิ้ลเลยดีไหม ต่อด้วยทอดมันปลากรายชิ้นใหญ่เด้งๆ ราดน้ำจิ้มอาจาด โอ้โห เหนียวดึ๋งๆ ซดน้ำร้อนๆ ด้วยต้มแซ่บปลากดคัง โอ้โห โล่งคอ เผลอแป๊บเดียวผัดไทยหมูกรอบหายไปไหน ช้ามัวแต่ถ่ายคลิปก็ไม่ทันกินนะสิ โอ้โห ปลาทับทิมลุยสวน เข้มข้นถึงเครื่องจริงๆ ครับ ขนมเค้กที่นี่ร้านทำเองด้วยนะ นั่งจิบโอเลี้ยงรับลมเย็นๆ อ้า ฟิน